สวัสดีครับตัวนี้เป็น Convoy S2 Plus นะครับได้ ปรับแต่งวงจรครับ คือโมไปแล้วรอบหนึ่ง เป็นหลอด SET40 แต่เจ้าของเป็นกู้ภัยครับ อยากทำให้สว่างมากขึ้นก็ได้เปลี่ยนหลอดเป็น XHP 50.2 ครับ ปรับแต่งวงจรนะครับตัวนี้ ทีนี้ ผมได้ทำอุปกรณ์ เรียกอะไร วัดลูเมน แบบ เรียกอะไรครับ แบบ DIY เอาครับคือเอากำลังเนี้ย ทำตามฝรั่งเข้ามานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องวัดนะครับ แล้วก็ตัวแอปในการ sync กับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ขายคู่เทียบนะครับ ผม ค่าที่ได้คือ 0 จับ 0.348 ตัวนี้นะครับ นี่ผมจะลองเทียบดูก่อนว่า ตัวนี้เป็น Jet Beam แสงประมาณ 480 ลูเมนนะครับ ผมจะลองวัดดูว่า จะได้จริงหรือเปล่า วัดนะครับ ผมเจาะรูไว้ ให้ค่านิ่งก่อนนะครับ ผมตั้งค่าแม็กไว้ โอเคนะครับ แล้วก็ เอาค่าที่ได้ไปคูณนะครับ 1566 คูณ 0.348 นะครับ 1566 คูณ 0.348 เท่ากับ 500 ครับ ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้สเปค 480 ลูเมน แต่แบต 14500 ชาร์จเต็ม ตัวนี้นะครับ ดูกล้องมาเห็นหรือเปล่านะ ชาร์จเต็มใหม่ๆครับ ก็เลยได้ลูเมนที่สูงขึ้น ทีนี้ไปดูอีกตัวครับ ตัวนี้ ตั้งค่าใหม่ครับ ตัวนี้เป็น Olight i5T 300 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ ลองวัดดูครับ ตั้งกระจกไว้นะ รอสักครู่นะครับ ให้ค่านิ่งก่อน โอเค นิ่งแล้วนะครับ ได้ 733 นะครับ 733 733 คูณ 0348 0.348 เท่ากับ 255 ครับ ก็คือตัวนี้ ใกล้เคียงครับ คือตัวนี้แบตใช้เป็นแบต ตัวนี้นะครับ เป็นเรียกอะไร แบต alkaline ใช้มาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับตัวนี้ ก็ใกล้เคียงครับ อุ้ย โทษนะครับ ทีนี้ก็มาดูกระบอกหนึ่งนะครับ เป็นคอนวอยตัวนี้ยังไม่โมครับ ตัวนี้เป็นเดิมๆเลยครับบายพาสสปริง ท้ายอย่างเดียวจากโรงงานหลอด AT40 แบตเว็บเซลล์ 15 แอมป์ ในโรงงานเขาบอกว่า 1,800 ลูเมนส์นะครับ ดูว่าอุปกรณ์กล่องตัวนี้ครับ กล่องตัวนี้จะวัดได้ไหม 1,800 นะครับ ลองวัดนะครับ รอยค่านิ่งก่อนนะครับ ค่าแม็ก โอเคครับ ตัวนี้ได้ 5180 นะครับ 5180 คูณ 0348 0.348 เท่ากับ 1,802 ลูเมนนะครับ คือใกล้เคียงครับ เกินมานิดหน่อยว่าแบตเต็มครับ 85 แอมป์ชาร์จเต็มก็ได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูไฟฉายที่โม เราได้ อุปกรณ์วัดที่ว่าได้ค่าใกล้เคียงกับ ไฟฉายจากโรงงานทั้ง 3 กระบอกแล้วครับ ตัวเทียบตัวนี้ 3 กระบอกแล้วทีนี้เรามาดูตัวโมตัวนี้ ตัวนี้เป็นปรับแต่งวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ แบต 15 แอมป์เหมือนเดิมครับ จะลองวัดดูว่า ปรับแต่งวงจรแล้วใส่คอนวอยใส่หลอด XP 50.2 จะ ได้ค่าความสว่างที่เท่าไหร่ เดิมๆมาอยู่ที่ 1,800 นะครับ จะลองเปิดดูนะครับ โอเคนะครับ ลืมเซตค่า max ครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ได้ 18,080 ไอ้ 18,883 18,883 คูณ 0.0348 อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูใหม่ครับแม็ก 18,883 18,800 อะไรเนาะ 18,883 แม่ 10,883 คูณ เอา งงแล้วเรา 10,883 คูณ 0.348 0.348 เท่ากับได้มา 3,787 ลูเมนส์นะครับ เอาอีกรอบหนึ่งครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเลยนะครับ อุ้ย มินค่าเซตค่ามินก่อนนะครับ เอามาครับ วิธีคือกดให้มันมินให้แสงลดลงก่อนนะครับ แล้วค่อยกดแม็ก กดเปิดใหม่นะครับ ตัวนี้แบตเต็มนะครับ 15 แอมป์แบตเต็ม แสงลดแล้วครับ เพราะแบตเริ่มลด แบตเริ่มอ่อนนะครับ เมื่อกี้ได้ 10,800 นี่ได้ 13,000 เอ้ย 10,300 นี่นะครับ 10,355 ดูอีกรอบนะครับ 10,335 นี่ 10,355 โอเค 1355 คูณ 0.348 ก็ได้ประมาณ 3,600 ลูเมนส์นะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องสมาชิกเล่นไฟฉายครับ นี่นะครับ ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมปรับแต่งเองครับ เจาะรูโฟม มีนี่ครับ อุปกรณ์แค่นี้แหละครับ นี่ก็โต๊ะทำงานรกๆครับ วันนี้ปิดเทอมแล้ว สามารถทำงานได้เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ